เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่น RoV กันทุกคนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตนะเกี่ยวกับตัวข่าวต่างๆในเกม RoV นะครับผมซึ่งอย่างแรกเนี่ยผมต้องอัปเดตเกี่ยวกับตัวสกินเทวนาถก่อนนะครับ เพื่อนๆที่มีสกินเทวนาถสกินนี้ในครอบครองนะฮะก็กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับของตัวสกิลที่หนึ่งนะซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดูดีขึ้นนะครับสกิลหนึ่งเนี่ยก็จะมีการปรับเอฟเฟกต์ใหม่นะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูสกิลหนึ่งเอฟเฟกต์ใหม่กันนะครับว่าเอฟเฟกต์ใหม่เนี่ยสวยขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยครับผมอ่ะสกิลหนึ่งครับคุณผู้ชมแบบใหม่นะขอบคุณคลิปจากคุณคิงก็บอสด้วยนะครับ สวยมากนะฮะมี อ่าแลนด์มาร์คทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนะครับที่เด่นๆนะนะ การอาณาเขตของจริงนะสกิลอื่นๆเหมือนเดิมนะครับเนี่ยไม่ได้มีการปรับอะไรนะ อ่าตัวสกิลอื่นๆก็เหมือนเดิมเลยนะแต่ว่าปรับสกิลหนึ่งเนี่ยให้มันดูสวยมากขึ้นนั่นเองนะครับเอาละครับผมขอย้อนดู detail หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะ slow เลยนะครับจะให้เห็นแบบชัดๆนะว่ามันสวยยังไง ดูดิ โคตรดีอ่ะ นะครับมีความออร่าเรืองแสงในวงด้วยนะครับ แบบวงดู smooth มากคุณผู้ชม นะฮะดีจัดๆทีนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยยังจำช่วงเวลาที่เราเล่นเกม RoV นะครับในช่วงแบบว่าแปดปีก่อนได้ไหมอ่าเพราะว่าในอนาคตนะครับไม่ใช่ในอนาคตละเออนะฮะใน patch หน้านะฮะเขาจะมีการ รำลึกถึงแปดปีเกม RoV คือครบรอบเกม RoV แปดปีนะครับจะมีการนำแผนที่ยุคแรกเข้ามาในเกมให้เราได้เล่นกันให้หายคิดถึงนะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะแยกเป็นโหมด เลยหรือเปล่านะสำหรับโหมด map เก่า นะครับแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะว่า map เนี่ยเป็นไงบ้าง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยโคตรคิดถึงคิงคองในยุคนั้นเลยนะครับโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาแนะนำร้านเติม RoV ที่ใช้เป็นแค่เลข Open ไอ ดี เรื่องราคาเนี่ยก็ถูกมากเลยนะฮะเปิดที่ฟรีชั่วโมงนะฮะเพจอยู่ใต้คลิปสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ ไอ ดี เกม RoV เทพๆก็ต้องนี่เลยแอดมินต้น ที พี เจ็ด ไอ ดี เทพโคตรสวย skin เนี่ยโคตร rare เพจใต้คลิปเลยนะฮะเอาละครับนี่ฮะก็จะเป็น map นะคุณผู้ชมในเมื่อสมัยยุค RoV แรกๆนะครับที่กำลังจะ comeback กลับมานะซึ่งผมเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นการเปิดโหมดเปิดโหมดนะครับบันเทิงนั่นเองนะฮะหรืออาจจะเป็น ห้า วี ห้า ฉบับหลักเลยก็ได้นะในช่วงเวลาที่กลับมาเพียงแค่ไม่นานเท่านั้นนะครับทั้ง ห้า วี ห้า จาดาถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็ถือว่าน่าจะเรียกกระแสผู้เล่นเก่าๆที่เคยเลิกไปกลับมาเล่นได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเอาจริงๆนะ มันจะมีตัวของ sound เสียงนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้ใส่มาด้วยนะฮะเพราะว่ากลัวเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับคุณ เอช เอ วี เนี่ยเขาจะพาเราตะลุยอาทัวร์ map นะครับตะลุยทัวร์ map นะฮะก็จะเห็นว่าพุ่มหญ้านะครับรวมถึงป้อมเนี่ยก็จะมีการแบ่งที่ชัดเจนเลยนะครับแต่มังกรรู้สึกว่าจะเป็นมังกรเวอร์ชันใหม่นะ blue buff ก็เวอร์ชันใหม่นะครับน่าเสียดายที่เราไม่ได้เห็นตัว monster ต่างๆเนี่ยเป็นเวอร์ชันเก่านะแต่ป้อมเนี่ยเป็นเวอร์ชันเก่าเลยนะครับก็จะแบ่งกันเลยนะระหว่างระหว่างฝั่งเทพกับฝั่งปีศาจนั่นเองนะครับส่วนแท่นกระโดดที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับก็คาดว่าจะเป็นแท่นกระโดดที่เอาไว้ใช้ในเล่น map นี้นั่นแหละนะฮะ น่าสนใจมากๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโหมดจัดอันดับจริงๆนะครับตัวแท่นกระโดดเหล่านี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะจะมีกระแสยังไงบ้างนะครับก็ต้องไปดูกันอีกทีนะเพราะว่าผมเคยลงคลิปสั้นไปก่อนหน้านี้เรื่องแท่นกระโดดเวทป่าเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้าง จะเห็นได้ชัดว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ชอบนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาชั่วคราวได้ก็ไม่เป็นไรนะมาชั่วคราวก็โอเคอย่างน้อยก็ไม่ได้อยู่ถาวรนะครับ นี่นะฮะตัวแท่นกระโดดนะครับมีทั้งสองฝั่งเลยนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งตรงข้ามก็มีนะฮะแต่เอาจริงนะพอเราเห็นตัว map แบบนี้แล้วนะครับมันดูเท่กว่า map ปัจจุบันนะ นะมันให้ความลึกลับมากๆเวลาเราขึ้นบ้านฝั่ง red อะหรือออกจากบ้านอะไรเงี้ยมันให้ความลึกลับจริงๆนะครับป้อมก็ดูเท่ดูดิบดูเถื่อนมากนะฮะ แบบมันดูขลังอะเออคำว่าขลังเนี่ยมันเป็นอะไรที่ กินใจนะจริงๆนะฮะเนี่ย นะครับยุคเก่าๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรเฟี้ยวเลยนะครับแต่อย่างว่าแหละมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนไงนะแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะก็จะมาตอน RoV ครบรอบแปดปีนะครับ เอาละครับวนกลับเข้ามาในเกม RoV หน่อยนะฮะตอนนี้เนี่ยผมก็ได้รับ skin ต้นไม้ผีเปรตมาแล้วนะครับไม่รู้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยทำกันเสร็จหรือยังนะฮะแต่ผมเนี่ยนะครับเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับก็แล้วแต่โอกาสนะในที่สุดก็ได้มาแล้วนะฮะผีเปรตทิปเนตนะครับคุณผู้ชมนะ นี่นะฮะโคตรตึงนะครับเอาจริงเนี่ยก็ผมมองว่าในภาพ art เนี่ยมันดูดีกว่า นะครับแต่ว่าพอเป็นโมเดลจริงๆแล้วนะสีมันจืดไปหน่อยนะส่วนตัวนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวแต่ที่ชอบเลยก็จะมีอีแรงเนี่ยครับอยู่บนไหล่เราด้วยนะครับซึ่งก็โคตรเท่นะคือเหยียบหัวกะโหลกอยู่อะนะครับโดยรวมนะเขาออกแบบโมเดลได้ดีมาก แต่สีสำหรับผมเนี่ยผมว่าสีมันยังไม่จ้าพอนะครับสำหรับตัว skin นี้นะใครที่ยังไม่ได้นะครับก็อย่าลืมเข้ามาทำกิจกรรมกันด้วยนะครับในกิจกรรม skin ฟรีผีเปรตตรงนี้ นะฮะแค่เราสะสมตัวของ E rank นะให้ครบอ่าเท่าไหร่สิบหกรูปนะครับก็จะได้รับทันทีนะฮะทีนี้นะครับมาดูบาปแต่ละอย่างกันนะครับในที่สุดเราก็ปลดล็อกแล้วนะผมอยากอ่านมานานแล้วนะครับบาปแห่งการตีพ่อตีแม่เขาบอกว่าอิฟเนตเนี่ยได้กระทำบาปมหันต์โดยการตีพ่อตีแม่จึงทำให้เมื่อตายไปแล้วเนี่ยจึงกลายเป็นเปรตมือใหญ่เท่าใบลานนะครับก็ก็ก็ใหญ่นะก็ใหญ่นะเอออันที่สองนะบาปแห่งการปากดีนะเมื่อครั้งที่ตัวของยิปเนตยังมีชีวิตอยู่เนี่ยได้ทำบาปพูดจาว่าร้ายผู้อื่นพูดปดทำให้ผู้อื่นเนี่ยรู้สึกเสียใจ เมื่อตายไปเนี่ยจึงเกิดเป็นเปรตดังนั้นเนี่ยรบกวนใช้คำสุภาพระหว่างตีป้อม <laughs> คือจะบอกว่าอย่าด่าคนร่วมทีมนั่นแหละนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามด้วยเออมันไม่ดีนะฮะอันที่สามนะ เฮ้ย เฮ้ยรูปอันนี้ยังปั่นเลยนะฮะรูปยังปั่นนะคุณผู้ชมนะก็เป็นการทำรูปเลียนแบบมีมมีมหนึ่งนะฮะบาปแห่งการละทิ้งเพื่อนนะครับเมื่อเพื่อนตกทุกข์ได้ยากต้องการความช่วยเหลืออิฟเนตเนี่ยกลับไม่สนใจดีปล่อยให้เพื่อนตายอย่างอนาถนะเมื่อตายไปเนี่ยจึงเกิดเป็นเปรตนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าละทิ้งเพื่อนเมื่อเพื่อนต้องการความช่วยเหลือนอกเสียจากเพื่อนเนี่ยจะรนหาที่เอง <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับยังปั่นบาปแห่งการโลภมากอันนี้หน้าใครวะเนี่ยยอน <laughs> นี่นี่หน้ายอนอ่ะคือ carry อ่ะศูนย์สี่สิบเอ็ดแต่ยิปเน็ตสิบเอ็ดหนึ่งศูนย์บาปแห่งการโลภมากเมื่อครั้งที่ยิปเน็ตยังมีชีวิตอยู่นะฮะเป็นคนมีความโลภนะตอนนี้ขี้เหนียวไม่แบ่งคิวให้เพื่อนเมื่อตายไปจึงเกิดเป็นเปรตดังนั้นไม่ควรคิวจนเกินไปรู้จักแบ่งปันเพื่อนบ้างนะครับ <laughs> โคตรปั่นเลยนะบาปแต่ละอย่างนะครับใครที่สนใจ skin ยิปเนตนะก็อย่าลืมเข้ามาทำกันได้นะครับแล้ววันที่ยี่สิบกันยายนนี้ผมต้องขอย้ำทุกคนกันอีกรอบนะว่าจะมีการแจก skin ฟรีสลิมมีท่า warp นะวันนั้นเนี่ยจะมีทั้งตัว อากรอบโปรไฟล์นะครับรูปโปรไฟล์โอ้โหของ skin แบบแพ็คสลิมแลแจกเพียบยี่สิบกันยายนนี้มารับ skin สลิมกันด้วยไม่ใช่ skin นี้นะครับเป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์นะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนี่ฮะก็จะเป็น skin สลิมนะเป็น skin collab นะครับระดับ ultimate นะฮะที่จะแจกฟรียกเซิร์ฟนะฮะรับได้เลยทุกคนนะครับกิจกรรมผมไม่รู้ว่าจะยากหรือง่ายนะแต่ว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบเนี่ยเราก็จะมาแชร์กันถึงวิธีการเล่นนะครับโคตรดีครับอันนี้เอฟเฟกต์ดีงามมากๆแล้วเขามี recall ด้วยนะครับเป็นไปได้ยากมากที่เกมจะเขาแจก skin แบบนี้นะครับโคตรเจ๋งนะประมาณนี้ ก่อนจากกันไปนะ skin ตัวของนาตาย่ามาแล้วนะฮะใครอยากจัดก็จัดได้เลยนะครับ Richman Shop พร้อมนะครับผมราคาแปดร้อยเก้าสิบคูปองนะครับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับเจอกันต่อในคลิปหน้าคุณผู้ชมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปกันจนจบนะครับ